ราคารถยนต์ในสหรัฐอเมริกาจะแพงขึ้นค่ะ เฉลี่ยนะคะต่อคันประมาณ 200,000 บาทเลยค่ะ เป็นผลพวงมาจากนโยบายนะคะรีดภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนั่นเองค่ะ ที่ขอขึ้นภาษีนำเข้ารถยนต์นะคะทุกประเภทไม่เว้นแม้แต่ชาติไหนเลยนะคะ ขึ้นไปถึงอัตรา 25% ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีเพียงแค่ Tesla นะคะที่รับผลกระทบน้อยที่สุด อาจจะเป็นเพราะว่ามีอีลอน มัสก์นะคะเป็นลูกรักหรือเป็นมือขวาของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนะคะได้ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารค่ะเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานะคะเพื่อมาเรียกเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์ในอัตรา 25% ค่ะมีผลบังคับใช้นะคะ 2 เมษายน 2568 แล้วก็จะเริ่มดำเนินการนะคะเก็บภาษีวันแรกคือวันที่ 3 เมษายนค่ะซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะฟื้นฟูการผลิตภายในประเทศแล้วก็ดึงดูดการลงทุนนะคะให้เข้ามาเพิ่มเติมในสหรัฐอเมริกาค่ะโดยเฉพาะกลุ่มของอุตสาหกรรมยานยนต์ สำนักข่าวซินหัวรายงานนะคะบอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์เชื่อนะคะว่ามาตรการภาษีศุลกากรนั้นจะทำให้บริษัทรถยนต์ย้ายฐานการผลิตกลับมายังสหรัฐมากขึ้นค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะมาช่วยนะคะสร้างรายได้กับรัฐบาลแล้วก็จะมาช่วยลดหนี้สาธารณะของประเทศได้ซึ่งทรัมป์เนี่ยเขามักจะพูดย้ำอยู่เสมอเลยนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐน่ะโดนเอาเปรียบนะโดยเฉพาะประเทศพันธมิตรเนี่ยแหละแล้วก็คู่แข่งด้วยโดนกดมานานหลายปีแล้วค่ะ ขณะที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานนะคะบอกว่ามาตรการภาษีนำเข้ารถที่ไม่ได้ผลิตในสหรัฐอัตรา 25% ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คาดว่าจะทำให้ต้นทุนนะคะในอุตสาหกรรมยานยนต์เพิ่มสูงขึ้นค่ะคือราคารถยนต์เนี่ยอาจจะดีดขึ้นไปอาจจะเพิ่มขึ้นหลายพันดอลลาร์สหรัฐซึ่งจะกระทบชัดเจนเป็นพิเศษเลยนะคะในกลุ่มของตลาดรถราคาถูกที่ราคาต่ำกว่า 1 ล้านบาทจากผู้ผลิตรายใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็น General Motors Ford Kia แล้วก็ Hyundai ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะผลิตนอกสหรัฐค่ะ อย่างมุมมองจากนักวิเคราะห์คนหนึ่งนะคะชื่อว่าเอรินคีทิงค่ะเป็นนักวิเคราะห์อาวุโสจากบริษัทวิจัย COX Automotive นะคะเขามองว่ามาตรการภาษีของทรัมป์นั้นสร้างความยากลำบากนะคะให้กับคนที่จะซื้อรถในกลุ่มของตลาดรถราคาถูกค่ะเพราะว่าราคามันจะไม่ถูกอีกต่อไปแล้วนะคะเนื่องจากนักวิเคราะห์คาดการณ์เลยค่ะว่าราคารถจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็มาตรการจูงใจต่างๆพวกโปรโมชั่นก็จะหายไปด้วยนะคะซึ่งถ้าหนักที่สุดเนี่ยอาจทำให้รถบางรุ่นต้องเลิกผลิตไปเลยก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ ซึ่งตามข้อมูลนะคะจากทาง COX Automotive เนี่ยเขาบอกว่ามีรถยนต์ค่ะมากถึง 20 รุ่นนะคะที่อยู่ในตลาดสหรัฐที่มีราคาต่ำกว่า 1 ล้านบาท แล้วอย่างน้อยค่ะ ครึ่งหนึ่งของรถรุ่นเหล่านี้นะคะจะรับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการขึ้นภาษี โดยรถยนต์ที่ต้องประกอบในแคนาดาหรือเม็กซิโก คาดว่าต้นทุนนั้นจะเพิ่มขึ้นมาเฉลี่ยนะคะราวๆ 200,000 บาท แล้วก็ถ้าหากอ้างอิงตามรายงานการวิจัยล่าสุด ก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะหรือว่าสุ่มเสี่ยงว่าไอ้เจ้า 200,000 ที่ว่านี้จะโดนโยนไปให้กับผู้บริโภค หรือว่าคนที่จะซื้อรถค่ะ หรือพูดง่ายๆเลยนะคะ คือรถที่ขายในสหรัฐเนี่ยราคาจะต้องแพงขึ้นเฉลี่ยถึง 200,000 บาทต่อคันค่ะ แล้วก็สอดคล้องกับนักวิเคราะห์คนหนึ่งนะคะไรตันบริงแมนนักวิเคราะห์จากธนาคาร JP Morgan ค่ะ ที่เขาได้กล่าวในบทวิจัยด้านภาษีรถนะคะ บอกว่าราคารถในสหรัฐโดยรวมอาจจะเพิ่มขึ้นค่ะ เฉลี่ย 11.4% หากภาษีทั้งหมดถูกผลักภาระไปยังผู้ซื้อหรือว่าผู้บริโภคค่ะ แน่นอนชัดเจนนะคะว่าการขึ้นภาษีรถยนต์ของทรัมป์ในครั้งนี้นะคะ ส่งผลกระทบอย่างหนักไปยังค่ายรถต่างๆค่ะ แต่ปรากฏว่าอาจจะไม่ใช่สำหรับค่ายรถอย่าง Tesla นะคะของอีลอน มัสก์เนื่องจากมีการวิเคราะห์ออกมาแล้วนะคะว่า Tesla แทบจะลอยตัวจากมาตรการภาษีนี้ค่ะ ภาษีนำเข้ารถยนต์ของทรัมป์นะคะ จะส่งผลกระทบต่อรถหลายรุ่นค่ะ ที่ยังคงมีการนำเข้าจากต่างประเทศ เพราะว่าประหยัดต้นทุนได้นะคะ ทั้งจากค่าแรงและห่วงโซ่อุปทานต่างๆ แต่ว่าถ้าหากต้องย้ายกลับมาเริ่มต้นผลิตในประเทศ ก็อาจทำให้ข้อได้เปรียบเหล่านี้หายไปทันทีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าหากเป็นรถนะคะที่มีการผลิตในสหรัฐเป็นหลักอยู่แล้ว ก็คงจะไม่กระทบอะไรมาก โดยเฉพาะ Tesla ค่ะ ซึ่งจากบทวิเคราะห์ของทาง Bloomberg เปิดเผยนะคะ บอกว่า Tesla นั้นมีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งอย่างชัดเจนค่ะ เนื่องจากมีโรงงานขนาดใหญ่นะคะอยู่ในแคลิฟอร์เนียแล้วก็เท็กซัส ซึ่งผลิตรถยนต์ทั้งหมดที่จำหน่ายในตลาดอเมริกันอยู่แล้วค่ะทำให้บริษัทนั้นได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเลยนะคะ จากการเดินหน้าขึ้นภาษีนำเข้าถึง 25% ครั้งนี้ ซึ่งจากการวิเคราะห์ค่ะ จากทาง CFRA Research ก็ระบุเลยนะคะว่า Tesla เป็นบริษัทที่รับผลกระทบน้อยที่สุดจากมาตรการภาษีใหม่ค่ะ ขณะที่ตัว Tesla เองก็รู้นะคะว่านี่แหละคือจุดแข็งและจุดขายสำคัญของแบรนด์ พยายามที่จะประชาสัมพันธ์นะคะ ความเป็นอเมริกันในแบรนด์ของตัวเองทันที ผ่านการโพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์ม X นะคะ ระบุว่าโมเดลของพวกเขาเป็นรถยนต์ที่ผลิตในอเมริกามากที่สุดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในมุมของค่ายรถอื่นๆ ที่ก็มีการผลิตในสหรัฐเช่นกันค่ะ คือแม้ว่าจะมีการผลิตในสหรัฐ แต่มันก็ยังไม่ได้ครอบคลุม 100% ทุกรุ่นนะคะ อย่างเช่น Ford Motor ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ผลิตนะคะ ที่คาดว่าจะรับผลกระทบน้อยกว่าคู่แข่งหลายราย เนื่องจากรถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะผลิตในอเมริกานะคะ มากถึง 40% แต่ก็มีรุ่นสำคัญหลายรุ่นค่ะ ที่ต้องผลิตในเม็กซิโกนะคะ อย่างเช่น กลุ่มของกระบะขนาดเล็ก แล้วก็รถไฟฟ้านะคะ ที่ถือว่าจะไม่รอดจากผลกระทบของภาษีใหม่นี้ ส่วนอีกค่ายค่ะ General Motors หรือว่า GM นะคะ ก็ต้องเผชิญความท้าทายอย่างหนักเช่นกัน แม้ว่าจะเป็นผู้ผลิตในประเทศนะคะ แต่ว่าก็มีการนำเข้ากระบะบางรุ่นจากโรงงานในเม็กซิโกและแคนาดาค่ะ รวมถึงการนำเข้า SUV ขนาดเล็ก และรถ crossover จากทางเกาหลีใต้ค่ะ รวมไปถึง Stellantis ด้วยนะคะ ที่ยังคงผลิตรถทั้งในเม็กซิโก และนำเข้ารถจากแคนาดาไปจนถึงอิตาลีค่ะ นโยบายของทรัมป์นะคะคืออเมริกาต้องมาก่อนค่ะ ดังนั้นค่ายรถค่ะ ถ้าเป็นต่างชาติก็ต้องมาทีหลัง เตรียมรับแรงกระแทกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายรถจากญี่ปุ่น เกาหลีใต้ หรือแม้กระทั่งยุโรปด้วยค่ะ ข้อมูลจาก Global Data เปิดเผยนะคะว่า บริษัทรถยนต์ต่างชาติที่มีตลาดหลักคือการส่งออก ตอนนี้ต้องเผชิญแรงกดดันมากที่สุดเลยค่ะ โดยเฉพาะฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้นะคะ ที่แม้ว่าบริษัทแล้วก็บริษัทในเครือก็คือเกียร์เนี่ยจะมีโรงงานในสหรัฐนะคะ แล้วก็เพิ่งประกาศแผนการลงทุนในสหรัฐมูลค่า 2.1 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่บริษัทเองก็มีการนำเข้ารถยนต์นะคะ มากกว่า 1 ล้านคัน เอาเข้ามาขายในสหรัฐค่ะ ซึ่งถือว่าเกินกว่าครึ่งหนึ่งนะคะของยอดขายทั้งหมดในประเทศ โดยนักวิเคราะห์นะคะจากทาง SK Security ในกรุงโซลค่ะ คาดการณ์ว่าฮุนไดแล้วก็เกียร์นั้นอาจต้องจ่ายภาษีกับสหรัฐนะคะ มากถึง 10 ล้านล้านวอน หรือว่า 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยค่ะ ถ้าหากภาษี 25% นี้มีผลบังคับใช้นะคะ ซึ่งคิดแล้วก็เป็นเกือบ 40% ของกำไรจากการดำเนินงานทั้งหมดที่ทั้งสองบริษัททำได้นะคะ เมื่อปีที่ผ่านมา ส่วนญี่ปุ่นค่ะ Toyota Motor Corp นะคะ ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลก แม้ว่าจะมีโรงงานในสหรัฐเช่นกัน ทั้งโรงงานประกอบรถยนต์และผลิตเครื่องยนต์นะคะ กระจายอยู่หลาย ๆ แห่งในรัฐต่างๆ ค่ะ แต่ว่าก็ยังคงมีการนำเข้ารถยนต์ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ของยอดขายในสหรัฐ เช่นเดียวกับผู้ผลิตรถยนต์จากยุโรปค่ะ ตั้งแต่ Volkswagen AG จากเยอรมัน ก็รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะรุ่นที่ต้องนำเข้าจากโรงงานนอกสหรัฐค่ะ ยิ่งแพงยิ่งดีค่ะ ประโยคนี้คำนี้ออกมาจากปากของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนะคะ หลังจากที่มีคนถามเขาว่าการที่ขึ้นภาษีรถยนต์ สุดท้ายทำให้คนอเมริกันเนี่ยต้องแบกรับภาระซื้อรถในราคาที่แพงขึ้น ซึ่งทรัมป์เองก็ย้ำชัดเจนนะคะว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่นัก เพราะบอกว่าเป็นความเจ็บปวดที่จะต้องแลกมาค่ะ เพื่อรับกับผลประโยชน์ระยะยาว เนื่องจากจะมีการลงทุนในประเทศสหรัฐอเมริกามากขึ้นนั่นเองค่ะ